ไททัน ตาต้ามุมขวา
ออสตินลูกแบก เติมเต็มไม่สูง
อ๋อ เล่นง่ายลูกเล่นส่งเล่นส่ง ไปต้า ไป ตาต้าไปไปไป ตาต้า อ๋อ
พี่เติมเชื่อมไป
เฮ้ย โอ้โห เกือบ
Coach. Game on. Go. You're up. You're up. Let's go, kid. Let's go, boys. Beat them. Come on. Kid, you did good.
ตาต้าอยู่หน้าเขา ตาต้าไป ซ้ำ ตาต้าเอาให้ได้ อย่าให้หลุดบอล ตาต้าไล่ไว้ ตาต้า
No, nothing. Mike. แต้ม แต้ม แต้มต้องแต้ม ซึ่งบอลล้มมีเลยเหรอ
ตาตาวิ่งไป ดันไว้ โยนไว้ ตาตาไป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 
ส่งให้ไททันแล้ว
ลุกลุก
ลุกแล้ว
เล่นง่าย ไททันเข้าเข้าลูก ตาต้าอยู่ๆวิ่ง drop เมื่อกี้ซ้อมนาน ไปวิ่งเล่นเยอะ บอกไม่ให้ไปวิ่งไม่เชื่อ
ตาต้า ตาต้าไปแล้ว
ไปไปไปต้ามามามาไปไป
ตาต้าวิ่งเร็วๆนะคะ
ตาต้าหาที่โล่ง ไททันกลาง
เร็ว ยิงแล้วยิงแล้ว
อีกลูกเดียวเอาให้ได้ลูก ตาตาไม่ต้องไปลึก เฮ้ย ไล่ไปลูกไล่ไว้โอเค ตาต้ามีสมาธิแมตช์สำคัญ ตาต้าถอยลงไปลึกอีก
ตาวิ่งเร็ว
ตาต้าวิ่งเดี๋ยวปีกวิ่ง
ตาตา ตาตาเร็ว ตาตา ตาตาเร็ว อ้าว ตา
เข้าเข้าบอลเข้าบอล
เข้าเร็ว
ใจเย็นใจเย็นไป สวยโอ้โห ตาต้า ตาต้าเราบุก
ตากลับมา เอากลับมาเร็ว
ดันไว้ตาดันไว้ดันไว้ดันไว้ ตาต้ามารับบอลใกล้หน่อย ไตตันเข้าเข้า ตาต้าไปเฉียนมา เอาติด ไปไปไปพลิกแล้วไป ไปต่อต้าไปต่อ ไปต่ออย่าล้ม ไปต่อ ไป เสร็จ บอลออกจากขาแล้ววิ่งเข้าใส่เลย
มาเร็ว
ตาต้าลงไปหน้าแล้ว
เฮ้ย มันล้างแสบตา
ตาต้าอยู่หน้าเขาอย่าอยู่หลังเขา พลิก โอ้โห ตาต้า ตาตาต้า ตาต้า เข้าไปเล่นง่ายดีกว่า เข้าบอลลูกเข้า สู้ๆกันหน่อยแล้วอีกลูกหนึ่งได้เสมอ วิ่งเต็มที่เลยลูก ไม่มีละแพ้แล้ว บอกให้พักไม่เชื่อวิ่งไม่ไหวก่อน เลยไม่มีแรงวิ่งเลย